สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้น้องบัวชมพูขอเป็นตัวแทนของกรมการจัดหางานมาเล่าเรื่องภารกิจ ห้า ด้านของกรมการจัดหางานที่จะช่วยให้คนไทยมีงานทำ โดยภารกิจ ห้า ด้านประกอบด้วย หนึ่ง การบริการจัดหางานในประเทศ สอง การแนะแนวและการส่งเสริมการประกอบอาชีพ สาม การบริหารแรงงานไทยไปต่างประเทศ สี่ การคุ้มครองคนหางาน ห้า การจัดระบบการทำงานของคนต่างด้าว ซึ่งภารกิจทั้ง ห้า ด้านมีรายละเอียดอย่างไรไปฟังกันเลยค่ะ การให้บริการจัดหางานในประเทศ โดยส่งเสริมให้ประชาชนมีงานทำ มีรายได้ที่เหมาะสม รับรู้ข่าวสารตลาดแรงงานที่ทันสมัย รวดเร็ว จัดให้มีการดำเนินงาน จัดงานนัดพบตลาดงานคุณภาพด้วยระบบ ไอ ที ให้ผู้สมัครงานและนายจ้างได้รับความสะดวกรวดเร็วผ่านช่องทางออนไลน์จัดงานวันนัดพบแรงงานให้นายจ้าง สถานประกอบการ และผู้สมัครงานได้พบกัน พร้อมเลือกตำแหน่งงานที่ตรงกับความรู้ความสามารถ ให้บริการจัดหางาน รับสมัครงาน บรรจุงาน จัดหาตำแหน่งงานว่าง ณ หน่วยบริการของกรมการจัดหางานที่มีอยู่ทั่วประเทศทั้ง แปดสิบแปด แห่ง ใช้รถโมบายยูนิตเคลื่อนที่เข้าไปให้บริการในระดับท้องถิ่น บริการเว็บไซต์ เอช ที ที พี เอส ไทยมีงานทำ ดอท ดี โอ อี ดอท จี โอ ดอท ที เอช ให้บริการจัดหางานแก่ผู้ประกันตนที่ว่างงานตามพระราชบัญญัติประกันสังคม พศสองพันห้าร้อยสามสิบสาม และพัฒนาระบบบริการจัดหางานในประเทศให้ทันสมัย ชัดเจน โปร่งใส ไม่ซับซ้อน จัดหางานให้กับกลุ่มคนพิเศษ คือ คนพิการ ผู้สูงอายุ ผู้พ้นโทษ และนักเรียน นักศึกษาให้มีโอกาสเข้าถึงตลาดแรงงานอย่างทั่วถึง การให้บริการแนะแนวและการส่งเสริมการประกอบอาชีพ เพื่อให้นักเรียน นักศึกษา ประชาชนทั่วไป ผู้ที่อยู่ในวัยทำงาน และกำลังเข้าสู่ตลาดแรงงานได้มีความรู้ ความสามารถ และทราบความถนัดในการประกอบอาชีพของแต่ละคน โดยการจัดให้มีการแนะแนวอาชีพ ส่งเสริมการประกอบอาชีพอิสระ แนะนำเงินทุนภาครัฐและเอกชน เผยแพร่ข้อมูลอาชีพจัดสาธิตและฝึกปฏิบัติอาชีพอิสระ และให้บริการศูนย์ข้อมูลอาชีพ เพื่อเป็นแนวทางในการตัดสินใจเลือกอาชีพที่เหมาะสม จดทะเบียนกลุ่มผู้รับงานไปทำที่บ้าน ส่งเสริมให้ผู้รับงานไปทำที่บ้านได้มีการรวมตัวกัน เพื่อจัดตั้งกลุ่มเพิ่มศักยภาพในการรับงานและการผลิต และส่งเสริมให้กลุ่มกู้เงินกองทุนผู้รับงานไปทำที่บ้าน เพื่อขยายและพัฒนาศักยภาพในการผลิตการให้บริการจัดส่งแรงงานไทยไปทำงานในต่างประเทศ โดยการกำกับ ดูแล การพัฒนากระบวนการจัดส่งแรงงานไทยไปทำงานต่างประเทศให้มีประสิทธิภาพและคุ้มครองสิทธิประโยชน์ของคนที่ไปทำงานหรือฝึกงานในต่างประเทศ ส่งเสริมการขยายตลาดแรงงานไทยไปต่างประเทศ ฝึกอบรมและพัฒนาความพร้อมก่อนไปทำงานต่างประเทศ และส่งเสริมตลาดแรงงานต่างประเทศให้สอดคล้องกับนโยบายของรัฐบาล การเดินทางไปทำงานในต่างประเทศอย่างถูกต้องตามกฎหมายมี ห้า วิธี ดังนี้ หนึ่ง กรมการจัดหางานเป็นผู้จัดส่ง วิธีนี้ไม่มีค่าบริการ มีแค่ค่าใช้จ่ายตามจริง เช่น ค่าทำหนังสือเดินทาง ค่าตรวจสุขภาพ ค่าวีซ่า ค่าภาษีสนามบิน สอง บริษัทจัดหางานจัดส่งต้องเป็นบริษัทที่ได้รับอนุญาตจากกรมการจัดหางาน สาม นายจ้างในประเทศไทยพาลูกจ้างไปทำงานต่างประเทศ สี่ นายจ้างในประเทศไทยส่งลูกจ้างไปฝึกงานในต่างประเทศ และ ห้า คนหางานแจ้งการเดินทางไปทำงานต่างประเทศด้วยตัวเอง การให้การคุ้มครองคนหางานเพื่อป้องกันไม่ให้คนหางานถูกหลอกลวงจากการหางานทำ รวมถึงการใช้มาตรการทางกฎหมาย เพื่อป้องกันและลงโทษผู้หลอกลวงที่เอารัดเอาเปรียบคนหางาน พิจารณา ตรวจสอบ การจัดตั้งบริษัทจัดหางาน สำนักงานจัดหางาน เพื่อจัดหางานทั้งในประเทศและต่างประเทศ รับเรื่องและวินิจฉัยคำร้องทุกข์ของคนหางานเกี่ยวกับการจัดหางาน และพิจารณาลงโทษดำเนินคดีทางอาญากับผู้ฝ่าฝืนหรือไม่ปฏิบัติตามกฎหมาย ตรวจสอบควบคุมการจัดหางานในประเทศและต่างประเทศ เพื่อให้ปฏิบัติตามที่กฎหมายกำหนด รวมถึงประสานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการปราบปราม จับกุม และดำเนินคดีแรงงานต่างด้าวลักลอบทำงานโดยผิดกฎหมาย และขบวนการค้ามนุษย์ การจัดระบบการทำงานของคนต่างด้าว โดยการดูแล ตรวจสอบ และควบคุมการทำงานของคนต่างด้าวในประเทศ ให้เป็นไปตามกฎหมาย และเกิดประโยชน์แก่ประเทศไทยมากที่สุด และพิจารณาออกใบอนุญาตทำงาน ต่ออายุใบอนุญาตทำงานของคนต่างด้าว จัดประชุมคณะกรรมการพิจารณาการทำงานของคนต่างด้าว ปรับปรุงพระราชกฤษฎีกากำหนดงานในการห้ามคนต่างด้าวทำ ศึกษาวิจัยงานในอาชีพและวิชาชีพห้ามคนต่างด้าวทำ ปรับปรุงระเบียบวิธีการคิดค่าธรรมเนียมใบอนุญาตทำงาน วางมาตรการจัดระบบเพื่อควบคุมการทำงานของแรงงานต่างด้าวผิดกฎหมาย ให้เข้ามาถูกต้องตามกฎหมาย ควบคุม ดูแล และตรวจสอบการทำงานของคนต่างด้าวให้เป็นไปตามกฎหมาย ทั้งหมดนี้คือภารกิจหลักทั้ง ห้า ด้านของกรมการจัดหางาน เรามุ่งเน้นอยากให้คนไทยทุกคนมีงานทำ และได้รับการคุ้มครองสิทธิประโยชน์ในการทำงานอย่างเต็มที่ รวมถึงแรงงานต่างด้าวทุกคนที่ทำงานอยู่ในประเทศไทยอย่างถูกต้องตามกฎหมาย ต้องได้รับการดูแลอย่างเป็นระบบ เพื่อนำไปสู่การพัฒนาประเทศร่วมกันต่อไปค่ะ